เซจิโอ รามอส กองหลังทีมชาติสเปนนะตอนนี้ได้แตกหักกับทีมชาติสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะถือได้ว่าเป็นตำนานของทีมชาติ แล้วก็เป็นตำนานในระดับสโมสรด้วยถูกไหมเขาเป็นหนึ่งในกองหลังจอมยิงที่เก่งที่สุดในโลกเลย ได้ยิงประตูสำคัญสำคัญเอาไว้มากมายนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคำพูดของเขากับทางทีมชาติสเปนนะก็แตกหักกันเลยนะครับจากการที่รามอสเนี่ยได้รับสายจากผู้จัดการทีมชาติสเปน และบอกเขาว่าตัวของเขาเนี่ยไม่อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน หรือไม่ว่าที่ผ่านมาเขาจะทำผลงานอะไรมาก็ตาม มันจะไม่มีส่วนที่ทำให้เขานั้นได้กลับมาในทีมชาติอีกแล้ว ซึ่งรามอสเนี่ยเมื่อได้ยินสายนี้เขาก็รู้สึกหนักอึ้งเป็นอย่างมากเลยกับความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามา และเขาก็รู้ดีว่านี่คือจุดสิ้นสุดระหว่างตัวของเขากับทีมชาติแล้ว เขาหวังว่าจริงๆ เขาจะได้รับใช้ชาติไปมากกว่านี้ แต่ฟุตบอลมันก็ไม่ได้ยุติธรรมกับคุณเสมอไปนะครับผมนี่คือสิ่งที่รามอสทิ้งเอาไว้ และตอนนี้รามอสและทีมชาติสเปนเนี่ยก็ได้แตกหักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากคำพูดที่เขาได้รับสายมา